เกือบหลับแต่กลับมาได้อย่างแท้จริงนะครับ เชื่อว่าหลายๆคนนั้นน่าจะมีงีบหลับไปบ้างนะครับผมเพราะว่าเกมนัดนี้ถือว่าเป็นเกมที่เราเล่นได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ แต่สุดท้ายดันมาสามารถเอาชนะได้นะครับ ใครที่หลับไปก็ต้องขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับที่คุณไม่ได้เห็นแฮตทริกนะครับของอามัดเดียโลนะครับจริงๆประตูที่ สาม ไม่มีใครได้เห็นตอนถ่ายทอดสดเพราะว่าสัญญาณมีปัญหานั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาวิเคราะห์กันสักเล็กน้อยดีกว่านะครับผมในเกมนี้นะครับผมที่เราสามารถเอาชนะเซาท์แฮมป์ตันได้ถือว่าเป็น สาม คะแนนสำคัญ แล้วก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นชัยชนะที่น่าจะเป็นเกมแรกนั้นในรอบโอ้โหถ้าหากว่าไม่นับเกมกับอาร์เซนอลนะครับผมเพราะว่าอาร์เซนอลเนี่ยเป็นการดวลจุดโทษนะครับถ้าเอาเฉพาะในช่วงของ เก้าสิบ นาทีเนี่ยก็เกือบเดือนเลยนะครับเพราะว่าครั้งนัดสุดท้ายที่เราชนะในช่วง เก้าสิบ นาทีเนี่ยหรือตั้งแต่ในพรีเมียร์ลีกอังกฤษเนี่ยก็ต้องย้อนกลับไปตั้งแต่เกมที่เราบุกไปเอาชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้ก็ช่วงเดือนธันวาคมที่ผ่านมานะครับแต่หลังจากนั้นเนี่ยโอ้โหก็แพ้มารวดๆเลยนะครับผมก่อนที่จะมาชนะอาร์เซนอลในการดวลจุดโทษแล้วก็เกมนัดนี้สามารถเอาชนะเซาท์แฮมป์ตันบ๊วยเกือบติดคอนั่นเองนะครับเรื่องของการจัดทัพนะครับก็เป็นไปตามการเป็นไปตามความคาดหมายนะครับเพราะว่าเราทราบกันอยู่แล้วว่ารูเบนโมริมนั้นตอนนี้ก็ได้มีแกนหลักนะครับผมมีแกนเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่วันนี้ไม่สามารถใช้งานดีโก้ดาโลได้เพราะว่าติดโทษแบนจากเกมนัดก่อนถือว่าเป็นข่าวดีสุดๆนะฮะเพราะว่าเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยก็อยากจะเห็นไม่อยากเห็นนะดีโก้ดาโลลงสนามนะครับในตำแหน่งวิงแบ็กซ้ายนะครับผมแต่เกมนัดนี้ไม่สามารถลงสนามได้เพราะติดโทษแบนก็เลยต้องใช้นุสแซมัสลาวีนะครับไปเล่นฝั่งซ้ายฝั่งขวาก็เป็นหน้าที่ของอามัดดิยาโลที่โดน drop ลงมานะครับผมจากปกติจะต้องเล่นเป็นแนวรุกนะครับ แต่เกมนี้ไปเล่นทางฝั่งวิงแบ็กขวานะครับผมแล้วก็อีกตำแหน่งหนึ่งที่มีการเปลี่ยนแปลงก็คือแฮร์รี่แม็กควายนะครับถูกให้เขาเรียกว่าให้ได้พักบ้างนะครับเพราะว่าใส่หมดปอกนะครับในเกมที่เจอกับอาร์เซนอลแล้วแล้วก็ให้โอกาสเลนี่โยโรลงสนามนอกนั้นก็เหมือนเดิมทั้งหมดเลยครับต้องบอกอย่างนี้เลยครับว่าตลอด สอง เกมที่ผ่านมาในปี สองพันยี่สิบห้า ตั้งแต่ที่เจอกับลิเวอร์พูลกับเกมกับอาร์เซนอลเนี่ยเราเล่นในแท็กติกที่เล่นเกมรับเป็นหลักแล้วก็รอจังหวะสวนกลับนะครับจะไม่ได้เล่นในแบบเขาเรียกว่าในสไตล์ที่รูเบน อโมริมต้องการที่เข้าพยายามเข้ามาเซตเรื่องของการพยายามต่อบอลเล่นเกมรุกต่างๆนานาเนี่ยคือณเวลานี้เหมือนประมาณว่ารูเบน อโมริมเนี่ยเขาก็พยายามที่จะไขเขาเรียกว่าขันน็อตเกมรับให้เรียบร้อยก่อนส่วนเกมรุกก็เดี๋ยวจะตามมาซึ่งเกมนั้นนี้ถือว่าเป็นอีกเกมหนึ่งที่หลายเชื่อว่าหลายๆคนโดยเฉพาะตัวผมก็รอดูเหมือนกันว่าเฮ้ยถ้าหากว่าเกมนั้นเนี่ยที่เราเจอทีมรองบอลเนี่ยจะรุกเข้าใส่จะทำยังไงสิ่งนี้คือน่าสนใจมากแต่สุดท้ายเราได้เห็นตลอด สี่สิบห้า ทีแรกเอาเฉพาะ สี่สิบห้า ทีแรกนะครับเพราะว่ามันมีจุดบอดหลายๆอย่างจุดบอดแรกเลยนะครับก็คือเรื่องของทีมของเรานั้นยังแก้ pressing ไม่ดีอันเนี้ยมันเป็นเรื่องที่ติดตัวมาตั้งแต่สมัยของเอริกเทนฮากแล้วนะครับเรื่องตั้งแต่สมัยจริงๆตั้งแต่โอเลกุนนาโซชาด้วยคือทีมของเราเวลาเจอทีมที่บีบสูงนะครับมักจะทำไม่ได้ดีเท่าไหร่ก็คือไม่สามารถแก้ press ขึ้นไปได้นะครับจะเห็นว่าหลายๆจังหวะทีมของเราเนี่ยจะต้องโอ้โหจ่ายบอลคืนหลังไปถึงโอนาน่าอยู่ตลอดเวลานะครับเพราะว่า สิ่งหนึ่งคือเราต้องยอมรับว่าเซาท์แฮมป์ตันแม้ว่าจะเป็นทีมบ๊วยนะครับแต่เซาท์แฮมป์ตันเป็นทีมหนึ่งที่เล่นเรื่องของการ pressing ได้ดีเพียงแต่ว่าพวกเขาจบสกอร์ไม่เก่งเท่านั้นเองนะครับแล้วเราก็จะได้เห็นว่าโอ้โหหลากหลายจังหวะมากที่ทางฝั่งของเซาท์แฮมป์ตันมีโอกาสได้ยิงประตูนะครับผมแล้วก็เป็นเป็นโอนาน่าที่เซฟโดยเฉพาะครึ่งแรกนี่สี่ครั้งเห็นเห็นใช่ไหมที่เซฟได้อยู่ตลอดนะครับผมแล้วก็โอ้โหที่คนหนึ่งที่ผมแบบอยากจะได้มากเลยนะอันนี้ขอชื่นชมเลยนะครับจริงๆแล้วเนี่ยผมติดตามเด็กคนนี้มาตั้งแต่ต้นซีซั่นแล้วก็คือไทเลอร์ดิบบิงนะครับผมบอกคำเดียวว่าโหถ้าหากว่ามีงบนะมีงบบอกเลยว่าต้องไปดึงตัวมานะครับตัวตัวนี้แม่งจัดจ้านมากๆนะครับเซาท์แฮมป์ตันนี่บอกเลยว่าโอ้เกมรุกโคตรน่ากลัวเมื่อบอลอยู่ที่เท้าของไทเลอร์ดิบบิงนั่นคือสิ่งที่เราได้เห็นจนแบบโหอะไรวะเนี่ยแบบแบบแบบสุดยอดมากๆอ่ะเออผมผมบอกเลยว่าตะกะแบบเราแบบไม่สามารถที่จะเขาเรียกว่ากระพริบตาได้อะเวลาเด็กคนนี้มันได้บอลนะครับผมและอีกจุดหนึ่งนะครับผมที่กลายเป็นจุดบอดเลยก็คือเรื่องของเกมรับด้านขวานะครับเลนี่โยโรโอ้โหวันนี้นะครับเอาไม่อยู่จริงๆนะครับเอาคู่แข่งไม่อยู่เลยโดนเผาเป็นว่าเล่นนะครับตลอด เก้าสิบ นาทีจนต้องถูกเปลี่ยนตัวออกในช่วงท้ายเกมนะครับอันนี้คือจุดที่เราได้เห็นในเรื่องของเกมรับนะครับผมที่ยังมีปัญหาก็คือไม่สามารถขึ้นเกมได้อ่าอย่างแรกก่อนเลยก็คือไม่สามารถที่จะขึ้นเกมได้อย่างเป็นธรรมชาตินะครับผมอันนี้ก็ต้องคงจะต้องปรับกันต่อไปนะครับแต่จุดหนึ่งก็คือเรื่องของไอเดียในการขึ้นเกมรุกอันนี้สำคัญมากๆนะครับเราเห็นในครึ่งเวลาแรกเนี่ยเราขึ้นเกมไม่ได้ตั้งแต่ข้างหลังจนตรงกลางสนามเอาบอลไม่อยู่พาบอลไปไม่ได้ไม่พอนะครับพอบอลไปถึงแนวรุกนั่นแหละครับผมเชื่อว่าหลายๆคนถ้าเกิดว่าใครได้ดูเนี่ยน่าจะมีการเรียกว่าบ่นวิพากษ์วิจารณ์กันสุดๆก็คือลาสมุทฮอยลุนจริงๆแล้วเนี่ยผมบอกคำตรงเลยนะว่า อ่าลาสมุทฮอยลุนเนี่ยมีปัญหามาอย่างตั้งมามาอย่างยาวนานนะครับมาตั้งแต่แรกแล้วตั้งแต่ที่เข้ามาเป็นสมาชิกโดนตั้งแต่ซื้อตัวมามาจากอาตาลันตาบอกเลยนะว่าเออ ฝีเท้าเขาเรียกว่าผมใช้คำว่าค่าตัวมันแพงกว่าฝีเท้าไปนะครับดูแล้วไม่คุ้มค่ากับการลงทุนสิ่งที่ได้เห็นนะครับจุดบอดเลยก็คือเรื่องของการเก็บบอลนะครับ first touch แย่มากนะครับเก็บบอล ความแข็งแกร่งไม่มีเก็บบอลไม่ได้นะครับแล้วก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าโอ้โหมึงก็ขยันพิงคู่แข่งคือมึงขยันพิงมากอะไม่เข้าใจเหมือนกันว่ามึงจะขยันพิงอะไรขนาดนั้นคือแบบเฮ้ยมึงช่วยแบบวิ่งหาช่องให้มันดีๆได้ไหมหาช่องก็แบบผิดจังหวะเพื่อนไปหมดเลยจนแบบว่าโหผมรำคาญมากเลยนะคือในช่วงครึ่งแรกเนี่ยโอเคมันจะมีแค่จังหวะเดียวที่วิ่งหลุดได้กระชากจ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 ังหวะที่บรูโน่ ฟาร์นันด์สจ่ายใช่ไหมแล้วก็วิ่งกระชากไปแล้วก็จ่ายให้กับทางทางการนาโชแต่การนาโชยิงออกไปมีแค่ช็อตเดียวที่เหมือนจะมีประโยชน์แค่นั้นเลยครับนอกนั้นแม่งไม่มีอะไรเลยนะครับนั่นคือนี่คือสิ่งที่แบบโอ้โห แบบมันมันเห็นมาหลายเกมแล้วอะสำหรับลาสมุทฮอยลุนผมว่าเออโอเคบางคนบอกว่าเฮ้ยมันมันมันดันยังได้เพราะว่าอายุยังน้อยก็ต้องส่งไปเก็บประสบการณ์เรื่อยๆแต่ผมจะพูดมาเสมอนะว่านักเตะต่อให้จะอายุเยอะอายุน้อยถ้าเป็นคนที่ซื้อมาในราคาที่เขาเรียกว่าเป็นราคาที่มันค่อนข้างจะสูงยังไงคุณก็ต้องใช้งานได้ทันทีนะครับไม่ใช่แบบมาเก็บเกี่ยวประสบประสบการณ์นะครับซื้อมาหลักเท่าไหร่อ่ะหกสิบ เจ็ดสิบใช่ไหมมันต้องต้องใช้ได้นะครับแต่สิ่งที่เห็นโอ้โหน่ารำคาญมากนะครับอันนี้คือสิ่งที่เราได้เห็นตลอดครึ่งแรกว่าโอ้โหลาสมุทฮอยลุนนี่แม่งไม่ได้เรื่องจริงๆนะครับอ่ะครึ่งหลังนะครับผมมีการแก้เกมอันนี้จุดหนึ่งที่ผมขอชื่นชมเลยนะครับครึ่งแรกเราโดนดำอ่าเราโดนนำไปก่อนถูกไหมจากลูก set piece again again อีก again เสียไปสิบประตูแล้วนะครับเสียมากที่สุดนะครับในลีกนะเวลานี้จากลูก set piece นะครับคือเสียลูกเตะมุมขนาดเขายิงประตูไม่ได้เราจะไปทำ own goal ให้เขาเลยแต่ก็เป็น own goal ที่ใช้คำว่า โชคร้ายแล้วกันที่เป็น own goal ของมานูเอล อูกาเต้นะครับแต่สิ่งหนึ่งนะครับที่ผมชื่นชมเลยและชอบมากคือรูเบน อโมริมแก้เกมได้แบบผมใช้คำว่าดีนะครับถ้าเทียบกับโค้ชคนเก่านะผมพูดคำเดียวเลยว่าแก้เกมได้ดีมากนะครับแก้ทีละจุดทีละจุดและทีละจุดและก็แก้เร็วด้วยรู้สถานการณ์ไหนต้องแก้ตรงไหนแก้ไปเรื่อยๆแก้ไปเรื่อยๆช็อตแรก อ่าคอบบี้เมนูวันนี้ขึ้นเกมไม่ได้ถอดออกเอาบรูโน่แฟร์นันด์ลงมาเล่นคู่กับอูกาเต้ส่ง อันโตนี่ไปเล่นแนวรุกข้างบนนะครับโอเคหลายคนอาจจะแบบส่ายหัวอุ้ยอันโตนี่อย่างงู้นอย่างนี้มีจังหวะหมูหกด้วยนะครับแต่อย่างน้อยตอนนั้นเราขออภัยครับ แต่อย่างน้อยตอนนั้นเนี่ยเราต้องการเกมรุกเราต้องการเกมรุกณเวลานั้นถูกไหมมันก็เลยต้องใส่ตรงนั้นแล้วแดนกลางตอนนั้นอ่ะมันคุมไม่อยู่มันคุมไม่อยู่เอาจังหวะไม่ได้นะครับเมนูคุมไม่ได้ก็ต้องเอาบรูโน่แฟร์นันส์มาเล่นตรงนั้นโอเคช่วงแรกๆมันก็เริ่มที่จะก็ยังครองบอลอะไรไม่ค่อยได้หรอกเพราะว่าเอ่อก็ต้องชื่นชมว่าเซาแธมป์ตันอ่ะมาดีนะครับ pressing สูงนะครับรับตั้งแต่แดนบนได้อย่างยอดเยี่ยมมากๆอ่าแต่สุดท้ายพอเริ่มที่จะปรับจังหวะได้เกมรุกด้านขวาคือเอาจริงนะในในยุคของรูเบนโมริมที่ผมเห็นนะในระบบหลังสามเนี่ย สาม สี่ สอง หนึ่งเนี่ย อันโตนี่นะครับถ้ามาเล่นโอเคมันไม่ได้โดดเด่นแต่มันเข้าขากับ อามาดดิโลอันนี้คือสิ่งที่ผมเห็นมาหลายเกมแล้วนะครับอามาดดิโลจะเฉิดฉายมากๆเมื่อมีอันโทนี่อยู่ข้างๆอันนี้แปลกอันนี้ถือว่าแปลกแปลกเหมือนกันนะครับแล้ววันนี้อามาดดิโลก็เฉิดฉายในตำแหน่งวิงแบ็คขวาแต่สิ่งที่ผมชอบนะครับในการแก้เกมของรูเบนโมริมก็คือการแก้ทีละช็อตช็อตต่อมานะครับอูกาเต้เริ่มแบบหมดแล้วนะครับเพราะว่าวิ่งกก็วิ่งสุดมาตั้งแต่เกมนัดก่อนแล้วส่งคอริเยอร์นะครับให้โอกาสเด็กเลยรู้ว่าเด็กมีพลังงานสูงส่งลงสนามมานะครับรวมไปถึงการแก้ช็อตอื่นๆนะครับโดยเฉพาะลาสมุทฮอยลุนนี่ชอบมากนะครับคือรีบเลยฮอยลุนเล่นไม่ได้เซิร์ซี่ลงสนามไปแทนโอเคว่า เราอยู่ในยุคที่กองหน้าแม่งสองคนแม่งไม่ได้เรื่องใช่ไหมครับแล้วลาสมุสฮอยลุนแม่งแพ้ยันไม่ได้เหล็กอยู่ตลอดเวลาคือพลังงานก็ไม่มีเฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่พลังงานไม่มีความแข็งแกร่งก็ไม่มีใช่ไหมพลิกบอลก็ไม่ได้เก็บบอลก็ไม่อยู่ first touch ก็แย่แม่งแย่กว่าลูกากูอีกแล้วผมพูดตรงๆนะครับแต่กลายเป็นว่าพอเซิร์กซี่ลงมาเฮ้ยตอนนี้ผมพูดตรงๆว่าเซิร์กซี่แม่งกลับกลายเป็นคนอีกคนนึงไปเลยนะครับตอนนี้ขอชื่นชมเลยนะครับโอเคว่าเกมหลายๆเกมที่ผ่านมามันเคยเล่นไม่ดีมาเคยถูกถอดออกกลางอ่าตั้งแต่ครึ่งเวลาแรกก็เคยมาแล้วแต่เกมนัดนี้บอกคำเดียวว่าเขาลงมาเชื่อมเกมตรงกลางสนามแล้วพาบอลไปข้างหน้าได้ดีมากนะครับคือตอนนี้พอนักเตะมันเริ่มมีความมั่นใจเนี่ยผมบอกเลยว่ามันเออมันก็อะไรก็ดีขึ้นไปหมดแต่ผมไม่ได้บอกว่าเซิร์กซี่มันต้องเป็นกองหน้าตัวหลักยาวๆแมนยูต้องซื้อกองหน้าคนใหม่ที่เป็นดาวยิงจบสกอร์แต่ณเวลานี้ถ้าเกิดว่าสองคนให้เลือกณนาทีนี้ผมบอกตรงว่ายังไงก็ต้องเป็น เซิร์กซี่ก่อนณเวลานี้นะผมบอกเลยว่าพิงบอลคือไม่จำเป็นต้องพิงบอลคือถ้าใครได้ดูอ่ะคือเซิร์กซี่มันไม่ต้องเป็นไม่ไม่พิงกองหลังอะไรแบบเนี้ยคือแบบมันแบบวิ่งมาเชื่อมบอลนะครับวิ่งมาเชื่อมตรงกลางพาบอลมีความพิ้วเออมีมีความพิ้วไหวคือแบบทุกอย่างมันเออมัน perfect อ่ะคือสิ่งที่ผมเห็นมันมันโอเคเลยนะครับดังนั้นก็เลยบอกว่าเอ้ยเซิร์กซี่มาเนี่ยมันทำให้เกมรุกดูไหลลื่นขึ้นนะครับโอเค แปดสิบนาทีก็แล้วนะครับโอ้โหตามหาสกอร์ตีเสมอยากลำบากเหลือเกินนะครับส่งสุดท้ายแก้อีกช็อตหนึ่งเอา แม็กควายลงสนามมาเพราะแม็กควายเนี่ยน่าจะมีความฟิตแค่นั้นนะครับโยโรโอ้โหวันนี้โดนเผามากเอาไม่อยู่จริงๆนะครับวันนี้โยโรสอบตกจริงๆนะครับอ่ะลงสนามมาแทนนะครับแล้วก็อีกจุดหนึ่งก็คือเอาอ่าคริสเตียน อีริกเซนนะครับลงสนามมานะครับเพื่อที่จะให้มีคนออกบอลแนวลึกได้นะครับและนี่แหละคือจุดเปลี่ยนสำคัญพอมีคริสเตียนเอริกเซนโอเคเราได้ประตูตีเสมอก่อนที่อีริกเซนจะมานะครับก็คือความยอดเยี่ยมของอามาด ดิโลนั่นแหละนะครับสองประตูก็มาประตูที่ประตูที่สองนี่แหละครับสำคัญนะครับประตูตีเสมอจากความยอดเยี่ยมของเขาใช่เพราะว่ารับบอลมาจากจอชัวเซิร์กซี่ใช่ไหมรับบอลจากจอชัวเซิร์กซี่กระชากไปยิงจังหวะแรกไม่ดีแต่บอลมันมาแบบมันบอลมันโชคดีบอลมันมาถึงเท้าพอดีแล้วก็ซัดประตูตีเสมอไปแต่ประตูตีประตูขึ้นนำเนี่ยแหละครับ สำคัญมากๆประตูขึ้นนำผมบอกเลยว่าต้องชมคริสเตียนเอริกเซนที่โอ้โหใช้คำว่าตวัดบอลทันทีทันใดนะครับแล้วโอ้โหแบบอันเนี้ยจริงๆนะผมบอกเลยว่าอีริกเซนเนี่ยเขา work hard เรื่องพวกนี้นะครับแม้ว่าเขาจะไม่เหมาะกับฟุตบอลของรูเบนโมริมแล้วเขาไม่เหมาะกับการวิ่งใช้แรงนะครับแต่นี่แหละนะครับการวางบอลของเขาโอ้โหนี่คือแบบโอ้รับบอลเป็นจังหวะหนึ่ง สองเป็นจังหวะ one two ปึ๊บปึ๊บแล้วตักไปพอดีอ่ะแล้วโอ้อามาดดิโลวิ่งไปยิงประตูได้อ่ะผมผมกรี๊ดเลือกลูกนี้แล้วผมชอบลูกนี้มากเลยว่ามันเป็นการเข้าทำที่ เออ มันต้องมีแบบเนี้ยนะครับผมแม่โอ้แบบเออแบบมันสุดยอดจริงๆนะสำหรับการตักบอลของคริสเตียน อีริกเซนลูกนี้มัน world class มาก ส่วนลูกที่ สาม มันเป็นจังหวะ pressing ที่เป็นจังหวะขยันของอามัดดีโลแล้วก็มันเหมือนเป็นประตูแถมมากกว่านะครับ สุดท้ายเราชนะได้ สาม ประตูต่อ หนึ่ง โอ้โห แบบทุลักทุเลยูไนเต็ดจริงๆนะครับแม่งไม่แม่แม่แบบเอ้ยนานๆทีเราจะได้เห็นแบบนี้ แต่มันก็ไม่ควรจะเป็นแบบนี้บ่อยๆถูกไหมเอาพูดจริงว่ามันก็ไม่ควรจะเป็นแบบนี้บ่อยๆนะครับเพราะว่าคือการเจอกับเซาท์แฮมป์ตันน่ะเราควรจะกดคู่แข่ง แต่โอเคว่าเซาท์แฮมป์ตันน่ะถ้าเกิดว่าเราดูแค่ตารางคะแนนน่ะเราก็จะเห็นว่า เขาอยู่บ๊วยถูกไหมบ๊วยมันอาจจะติดคอก็ได้ แต่เอาจริงว่าถ้าใครดูวิธีการเล่นของเซาท์แฮมป์ตันน่ะเซาท์แฮมป์ตันเล่นดีนะครับวิธีการเล่นเขาค่อนข้างดีตั้งแต่ในยุคของรัสเซลมาตินแล้วจนตนมาเป็นโค้ชคนใหม่เนี่ยคือการเขา pressing ดันบนดีเขา จังหวะไอเดียเข้าทำเขาดีโดยเฉพาะการมีไอ้ไทเลอร์ดิบบิ้งเนี่ยผมบอกเลยว่ายอดเยี่ยมมากแต่กองหน้าตัวเป้ามันห่วยคาเมรอนอาร์เชอร์อย่างเงี้ยหรือวันนี้ใช้ใครอ่ะคือมันมันห่วยเออแค่นั้นเลยคือเขาคือเป็นทีมที่จบสกอร์แม่งแย่มากนะครับแต่จะเป็นทีมที่หาจังหวะเข้าทำดีนะครับเพียงแต่ว่านั่นแหละเกมรับก็ตามสภาพอะตามตามสไตล์ของทีมบ๊วยของทีมบ๊วยของลีกอยู่แล้วถูกไหมแล้วก็วันเนี้ยว่าทีมเราก็อยู่ดีมันก็มีลูกฮึดไอเนี้ยสิ่งที่มันน่าชื่นชมก็คือการมีลูกฮึดนั่นแหละนานๆทีมันจะเห็นนะครับถ้าเป็นยุคก่อนนะผมบอกเลยว่าแม่งมีปล่อยจอยนะเอออาจจะมีปล่อยจอยแล้วโอ้โหแม่งไอ้เกมวันนี้แม่งเล่นยากว่ะขึ้นเกมแม่งก็ไม่ได้นู่นนี่นั่นบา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 งทีมันก็ไม่เอาแล้วแต่วันนี้มันเอาเออสิ่งที่เราที่ที่เห็นตลอดในยุคของรูเบนโมริมก็คือแม้ว่าจะช่วงท้ายเกมนะครับมันสู้มันยังวิ่งนะครับแม้ว่ามันจะแบบแรงมันจะไม่เหลือแล้วมันวิ่งบวกกับการแก้เกมแท็กติกของรูเบนโมริมที่หยิบจับว่าเอ้ยช็อตนี้ควรใครจะไปอยู่ตรงนั้นหรือตรงนี้อย่างเช่นอ่ารู้แล้วลิซันโดมาร์ติเนสมันเริ่มแรงหมดอ่ะลองขึ้นไปอยู่สูงไปบิวอัพช่วยอย่างเงี้ยคือคือผมชอบแท็กติกวิธีการทำมากนะครับว่าการแก้เกมของรูเบนโมริมก็เป็นส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งก็คือนักเตะเริ่มที่จะเขาเรียกว่ามีใจที่มันสู้ขึ้นมาแล้วก็วันนี้ก็ต้องชื่นชมอามาดดิโลที่โอ้โหทำผลงานได้ดีมากๆนะครับโดยเฉพาะในยุคนี้ในยุคของรูเบนโมริมยิงแฮตทริกแรกในชีวิตก็ต้องปรบมือให้น้องมันนะครับว่าเป็นคนที่มีความพยายามมากอยู่มากับทีมหลายปีแล้วนะซื้อมาจากอาตาลันตาเนี่ยเหมือนกับลาสมุนฮอยลุนเลยแต่ราคาถูกกว่านะเออราคาถูกกว่าซื้อมาแต่ไม่ได้ซื้อเป็นเยาวชนนะครับซื้อมาก็คือยังใช้งานไม่ได้ ปล่อยยืมตรงยืมตัวอะไรไปแต่ปีนี้การเขาเรียกว่าพอได้โอกาสก็สามารถเฉิดฉายได้ตรงนี้ก็ต้องปรบมือจริงๆนะครับดังนั้นเรามานอนหลับฝันดี <laughs> จริงๆไม่ได้นอนผมกำลังจะนอนยังไม่ได้นอนนะครับที่ทำคลิปเพราะเดี๋ยวเราจะปล่อยคลิปตอนช่วงเช้าแล้วกันนะครับดังนั้นก็ถือว่าเป็นคืนที่เราได้ฝันดีนะครับใครที่ตื่นมาดูฟุตบอลแล้วไม่ได้หลับดูจบเก้าสิบนาทีก็ยินดีด้วยส่วนใครนะครับที่หลับไปก่อนบอกคนเดียวว่าน่าเสียดายจริงๆแต่ก็ถ้าหากไปหาดู เกมย้อนหลังนะครับก็แนะนำดู สิบ นาทีสุดท้ายแล้วกันนะครับเพราะว่าช่วงประมาณ แปดสิบ นาทีทีมเรานั้นโดนกดยับจริงๆแต่สุดท้าย สาม คะแนนเป็นของทีมเราครับยังไงก็ขอบคุณทุกการติดตามฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ทุกช่องทางออนไลน์ของเด็กผีที่รักแห่งนี้ด้วยนะครับ